สวัสดีค่ะ วันนี้พาขึ้นมาชม ทิวทัศน์บนเนินเขานะคะ เป็นจุดชมวิวของเมือง Ravensburg นะคะ ตรงนี้ คือจุดที่ผู้คนขึ้นมาชมวิวของเมืองนี้นะคะ ข้างล่างก็จะมีคนเดินเล่น อันนั้นคือเมือง Ravensburg นะคะ ที่เห็นตึก เยอะๆ อยู่บนภูเขานะคะ อันนี้น่ะ คือเราอยู่บนยอดเขา ข้างล่างคือวิวของเมืองนี้นะคะ จะมีผู้คนออกมาเดินเล่นมั่ง คือไม่เยอะนะคะ อันนี้คือวิวของเมืองนี้นะคะ อันนี้คือยอด ภูเขาที่เป็นจุดสูง ของเมืองนี้เป็นจุดชมวิว เป็นจุด เช็ค อินของเมืองนี้ checkpoint หรือว่าเรียกอะไร <laughs> คุณย่าก็เรียกไม่ถูก ถ้าช่วงหิมะลงตรงนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ แต่พอดีช่วงหิมะลงเราไม่ได้ขึ้นมานะคะ บรรยากาศวันนี้คือไม่มีแดดนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ติดลบนะคะวันนี้ สำหรับวันนี้ พาขึ้นมาชมวิวของเมือง Ravensburg นะคะ อันนี้คือเป็นจุดสูง อยู่บนเนินเขานะคะ ข้างล่างที่เป็นหลังคาสีส้มๆ คือในตัวเมืองนะคะ ในตัวเมือง Ravensburg ตรงนี้คือจุด ชมวิวของเมืองนี้นะคะ ข้างล่างก็จะมีผู้คนเดินอยู่นะคะ วิวบรรยากาศของวันนี้นะคะ ซึ่งไม่มีแดดค่ะ วันนี้ไม่มีแดด ก็จะเป็นวนขึ้นมาจนถึงเนินเขานะคะ ที่เป็นถนนที่คนเดินเดินน่ะ คือเดินจากข้างล่างลงมาขึ้นมานะคะ ที่เป็นเส้นแล้วก็เดินวนขึ้นมาจนถึงยอด ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ก็จะมีขึ้นมาได้ทั้งทางเดินและก็รถยนต์ แต่ว่าเราขับรถขึ้นมาจอดไว้นะคะ เพราะว่า ไกด์ของเรา เดินขึ้นไม่ไหว คือเราขับรถขึ้นมาจอด แล้วก็เดิน อยู่ข้างบน แต่คนที่เขายังฟิตยังนั่นเขาก็เดินค่อยๆเดินวนๆขึ้นมาจนถึงยอดนี้นะคะ จะมีบันไดทางเดินขึ้นแล้วก็ ที่เป็น ทางขับรถขึ้นมานะคะ สภาพวันนี้คือที่ไม่มีแดดนะคะ อากาศ เจ็ดองศา หรือประมาณห้าหรือหกเพราะว่าตรงนี้เป็นเขานะคะอาจจะเย็นกว่า อยู่ในตัวเมืองเพราะว่าในตัวเมืองตึกจะมีความอุ่น ก็จะมีผู้คนออกมาเดินเล่นมั่งนะคะคือวันนี้วันเสาร์ บางคนก็จะทำงานแค่ครึ่งวันนะคะ ซึ่งบางคนเลิกงานแล้วก็จะออกมาเดิน ออกกำลังกายเดินให้ร่างกายอบอุ่น แต่ว่าไม่พลุกพล่านนะคะผู้คนก็ยังคงไม่พลุกพล่านเหมือนเดิม คือซุ้มประตูนะคะ อากาศบนเขาที่เราขึ้นมานะคะ ก็จะมีร้านอาหาร อันนี้คือเป็นร้านอาหารนะคะ เป็นพวกไอ แฮมเบอร์เกอร์เป็นอะไร จะมีผู้คนมาเดินชมวิวเดินชมบรรยากาศมั่งนะคะ แต่ไม่เยอะค่ะไม่พลุกพล่าน แต่ก็ไม่ถึงกับเงียบเหงามาก นะคะ โอเค